ครับ สวัสดีครับมื้อนี้มาพ้อกันค่ำจักหน่อยครับผมเวลาเดิมเวลาประมาณ 18 นาฬิกา มื้อนี้สิเป็นคิวของเจ้ารถอีแตนครับรถอีแตนรถการเกษตร มื้อนี้เสียงพากย์อาจสิเป็นภาษาอีสานบ้านเฮานะครับเพราะว่าส่วนมากคนเบิ่งคน เขามาชมนี่สิเป็นคนอีสานหลายครับก็เลยขออนุญาตเว้าอีสานครับเว้าภาษาลาวเฮานี่แหละครับ อยู่ด้านหลังผมนี่ผมแนะนำครับแนะนำตัวนี้รถอีแตนครับรุ่นการเกษตร ไว้สำหรับเขาอ้อย เขาไว้สำหรับเขาไร่เขาสวนเขาหน้า แก่อ้อยบรรทุกอ้อยแก่มันครับผม อันนี้อยู่ข้างหลังผมนี่เป็นอีแตนรุ่นใหญ่นะครับ รุ่นใหญ่เพลาทะลุมีหลังคาพร้อมเรียบร้อย
แตนรุ่นใหญ่ มือสองเด้อ
คันนี้ก็ราคาบ่แพงครับ ราคาที่100,000 บาทครับ
มือสอง
ผู้ใดมองหาหรือกำลังเหลียวเบิ่งอยู่กำลังติดตามรถคันนี้ก็สามารถติดต่อสอบถามได้ครับที่เบอร์ยายนาง 094-5358621 รถจอดอยู่อำเภอท่าคันโทจังหวัดกาฬสินธุ์ครับก่อนอื่นผมสิพาไปเบิ่งว่ารถอีแตนรุ่นใหญ่เพลาทะลุนี่มันสิมีลักษณะเป็นจังไดครับผม อันนี้ก็จะเป็น ฝาคางครับ อันนี้เขาเอิ้นว่าฝาคางรถอีแตนเป็นกระบะไม้นะครับนะครับเนี่ย ด้านข้างเป็นไม้
ไล่ประกอบ
ไม้นี่ก็ยังบ่ทันได้ผุได้แม่งครับยังแข็งแกร่งทนทานอยู่สามารถบรรทุกอ้อยได้ครับ
เป็น ลาย
ต่อไปก็สิเป็นยาง ยางนี่ก็สิเป็นเบอร์750ขอบ15นะครับ นี่มีเพลาทะลุออกมาพร้อม รุ่นนี้เขาเอิ้นเพลาทะลุนะครับ คือเพลามันสิโผล่ออกมาจาก
โห
ขอบกระทะ เพราะว่าแล้วกันเพลาทะลุมันก็สิมีโอกาส เวลาใช้งานบรรทุกของหนักๆนี่ก็สิบ่ เฮ็ดให้เพลาขาดครับผม เวลาเราบรรทุกของหลายมันก็สิ ง่ายครับแล้วก็ได้น้ำหนักหลาย อันนี้ก็ยางครับยางนี่ก็ใช้ได้อีกหลายปีครับผมใช้อีกยาวๆครับ บ่ต้องซื้อใช้บ่ต้องหยังครับไปก็พร้อมใช้งานเลยครับ ต่อไปก็สิเป็นไอ้ ล้อหน้าก็คือกันครับ เบอร์ยางนี่สิเป็น750ขอบ15ให้กันครับผมยางนี่ก็ใช้ได้อีกหลายปีครับมื้อนี้อาจสิมีเล็กน้อยมาส้มน้ำนะครับ เอาอันนี้ต่อไปสิเป็นเครื่อง เครื่องนี่สิเป็นของคูโบต้านะครับ15แรง อันนี้เครื่องรุ่นนี้นี่
มือสอง
เฮาบ่ต้องไปหมุนนะครับรุ่นนี้มีสวิตช์บิดสตาร์ทเลยครับคือรถปิกอัพเฮานี่ล่ะ มีไดสตาร์ทพร้อมเรียบร้อยนี่เขาเอิ้นว่าคูโบต้า15แรงไดสตาร์ทต่อไปก็สิมีหลังคาครับหลังคานี่ดีครับผมสำหรับกันฝนกันแดดกันหยังได้ครับผม
ทนทาน มาก
มีแดดมีฝนเฮาก็เข้าไปอยู่ในหันได้ครับมีหลังคาเรียบร้อย ต่อไปมาเบื้องด้านนี้ครับ
ทนทาน
เอาด้านนี้ก็สิเป็นพวงมาลัยนี่พวงมาลัยเป็นพวงยังไงมาลัยของรถอีแตนแท้เด้อครับนี่พวงใหญ่ๆหนักๆนี่ พวงมาลัยแน่นๆครับผม
เฮ้ยเจอตา
อันรุ่นนี้สิเป็นพวงมาลัย power เด้อครับ
ตาเป๊ะ
สามารถแม่หญิงขับก็ได้ผู้ชายขับก็ได้เบาครับเวลาเขาให้เขาสวนเขาหยังนี่บ่หนักครับผม เบาคือเป็นพวงมาลัย power ครับผม ต่อไปสิเป็นระบบเกียร์ ระบบเกียร์ของรถอีแตนคันนี้ก็สิเป็น5เกียร์นะครับนี่มี5เกียร์ก็คือเดินหน้า5เกียร์ถอยหลังหนึ่ง เกียร์ซุมนี้สิเป็นเกียร์รุ่นใหญ่ครับผมไว้สำหรับบรรทุกของบรรทุกอ้อยบรรทุกมันโดยเฉพาะเกียร์นี่ทนทานครับผม ต่อไปก็สิมีรุ่นนี้สิมีไอ้ อันขั้นเกียร์มันจะมี2อันครับอีกขั้นหนึ่งมันจะเป็น slow นะครับสามารถ ใส่ slow ได้เวลาเฮาเขาให้เขาสวนออกให้ออกสวนนี่ก็ออกได้สบายครับถ้าบ่มี slow นี่มันสิยากแน่จักหน่อยครับเวลาเฮาออกให้ออกสวนมันสิคา ถ้ายามใดมันคาเฮาก็ใส่เกียร์ slow มันก็จะค่อยย่างค่อยหยังไปครับผม โดยเฉพาะเวลาขึ้นโน่นด้วยกันครับเวลาขึ้นโน่นปีนโน่นนี่ถ้าเฮามี slow นี่มันก็สิง่ายครับมันก็เฮ็ดให้รถเฮานี่ บรรทุกของหนักๆมันก็สิขึ้นโน่นได้สบายครับ บ่คือซุ่มบ่มี slow ครับต่อไปสิเป็นคัสซี่ หรือแคสซี่ครับนี่สิเป็นแคสซี่รุ่นหนาหานะครับ5 นิ้วอันนี้ความกว้างแคสซี่ของ5 นิ้วเป็นรุ่นเฉพาะของรถอีแตนใหญ่ครับรุ่นนี้ ถ้ารถอีแตนรุ่นน้อยก็ดีลงมาก็จะเป็นแคสซี่หนาซี่เขาเอิ้น4 นิ้วครับ แล้วก็ระบบเบรกนี่สิเป็นเบรกลมนะครับนี่เบรกลม นี่เบรกลมอยู่ดีครับเวลาเฮาบรรทุกอ้อยบรรทุกมันขึ้นโน่นขึ้นหยังนี่เฮาแตะเบรกเบรกอยู่ดีครับแต่เป็นเบรกธรรมดานี่ถ้าเฮาขึ้นโน่นขึ้นหยังเฮาเบรกนี่มันสิค่อยไหลลงมาครับมันสิบ่อยู่คือเบรกลมถ้ารถอีแตนคันนี้เป็นรุ่นเบรกลมนะครับ แล้วก็แหนบมันสิเป็นแหนบรุ่น2ชั้นนะครับนี่ แหนบอัดจระบีเวลาเฮาใช้งานไปโดนๆเฮาก็ต้องการอัดจระบีเฮาก็สามารถอัดจระบีได้เลยครับผม เอาครับมาในที่นี้คันผู้ใดสนใจหรือมองหารถอีแตนคันนี้อยู่หรือมองหารถอีแตนรุ่นใหญ่ไปใช้ในการในงานเขา ไร่เขาสวนในงานเจ้าของก็สามารถมาชมได้ครับรถจอดอยู่อำเภอได้อำเภอท่าคันโทจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ติดต่อได้คุณนางครับที่เบอร์ โทรเพิ่นก็ ติดต่อยายนางกับเบอร์ 094-535-8621 เบอร์เพิ่นนะครับ เรื่องราคาอะไรหยังก็โทรมาคุยกับเพิ่นได้ครับผมอีกอันนึงครับผม อีกอันนึงผมสิพาเบิ่งฝาท้ายจักหน้อยครับก่อนสิจากกันไปเบิ่งฝาท้ายครับฝาท้ายก็สิมี ไม้หักไม้ผุแหน่จักหน่อยนะครับเฮาก็ไป ซ่อมแซมเอาแหน่จักเล็กจักน้อยครับ ราคานี่เพิ่นก็เว้าไว้อยู่100,000 บาทครับ
พิตคำแดง
ราคา 100,000 บาทถ้าผู้ใดสนใจสิเอารถไปใส่ไปสอยในไร่ในสวนก็สามารถมาเบิ่งมาทดลองขับได้ก่อนครับผมเดี๋ยวต่อไปผมสิให้เพิ่น
ด่า ว้า
ขับให้เบิ่งนะครับ เอาพอว่าขับอันให้เพิ่นเบิ่งเนี่ย
ผู้ฟ้ามาขอผูกเพิ่นเบิ่งเนี่ย
ครับเดี๋ยวจะเบิ่งเพิ่นสิขับให้เบิ่งนะครับจักรอบสองรอบ
รถมือสองนะครับ บ่แม่นมือแรกเด้อครับรถมือสอง
ถ้าเบิ่งตอนนั้น นะครับผมไม่ใกล้ก็ได้ครับผมเดี๋ยวจะมาพาเบิ่งตอนมันสตาร์ทครับ
ใส่งานดีเด้อครับใส่งานดี
เพิ่นสตาร์ทนี่เพิ่นสิสตาร์ทมือนะครับใส่สวิตช์บ่ได้หมุน นี่ครับสตาร์ทติดเรียบร้อย
ผู้ฟัง
เอา ที่เพิ่นเบิ่งจักรอบเนี่ยว่ามาถ่ายไฟนำเนี่ย
ผู้บ้าน
ไฟนี่ก็ออกเลยครับ
มาแล้ว
เสียบล้อนั่น เอา ขี่ไปพุ่นละเด้อไปพุ่นละกลับบ้าน ครับถ่ายครับจังหน่อยอย่าเบื่อจังหน่อยนะครับ สำหรับผู้ใดที่กำลังเบิ่งกำลังติดตามอยู่ก็สามารถติดต่อสอบถามได้ครับผม ที่เบอร์โทร 094-535-8621 ครับ ตอนนี้ก็ว่าง เครื่องอยู่ครับผม ใครกำลังเบิ่งกำลังติดตามอยู่ก็สามารถมาเบิ่งรถมาเบิ่งหยังได้มาขับมาขี่มาลองได้นะครับผมอยู่ที่อำเภอท่าคันโทจังหวัดกาฬสินธุ์
จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ
มื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
บ้านคำแค้นนะครับ